ไม่ใช่ข้าวเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ยัง
แล้วได้อะไรมา
นี่ไงฝนแสง ฝนแสง นะ ป้า ของป้าที่
ห่อเป็นพวงเอาไปนั่งต่อเป็นลูก
ก็เสร็จแล้ว
ลังเท่าไหร่แม่
อย่าง
มีราคาบอกไหม แต่ปัญหาที่ตามมาคืออะไรรู้ไหม
สองลัง แค่ที่ก็ปวดหัวแล้ว เนี่ย ตายกับแม่ตอนที่เราไปที่ไหน ใช่ไหม
เอ๊ะ
ตายกับแม่ตอนที่ไปไหน
แม่ มันเหมือนฝนแสงกันนะแม่ แม่แต่แม่ ดูดีไหมอ่ะ โอ้ my god ทำด้วย แล้วมันการเหลืองแบบด่วนๆ
ใช่ไหมอ๋อ
อืม
อะไรมองเห็นเหลือง
โอ้ น่ารักดี
จะซื้ออีกแต่มันไม่มีไซส์มีแต่ไซส์ราคานะที่พี่ใส่กับไซส์เดียว
ไม่ใช่เนาะ
อีกดิ ดีแล้ว
มันสุดท้ายแล้ว
ไปด้วยค่ะขอร้อง
ป่ะเดี๋ยวแม่ต้องไป พ่อต้องไปธุระต่อลูก
เร็ว
แล้วเสร็จแล้ว
เอาบ๊ายบาย
เสร็จแล้ว
โอเค
สุดยอดมากเลยเหมือนรูปหัวใจเลย
เล่นแล้วเอาเก็บไว้เข้าที่ด้วย
อ๋อ
ไม่มีสีเขียวเลยอ่ะ
เก็บเข้าที่ด้วยนะ เอาที่บ๊ายบาย
เราแล้วก็
บุยบุย
เก็บซื้อขนมเล่มหนึ่ง
โอ้ยไม่กินไปนู่นแล้ว
พ่อ
ทีมรีบเก็บลูก
นี่
ไหนมันทำเอาอะไร3 เหรียญ
ผลวันพี
เดี๋ยวดูมันมีไข่หรือเปล่าข้างในอ่ะมันเหลือแค่เหลือสอง <laughs> เหลือแค่ไม่กี่อันเอง
มีสองอัน หรือสองสาม
มันมีร่องให้เสียบนะ
เอาเลย ของที่คือเล่นก็พอผลแสง
ผลอะไร
แสง ผลที่คิสรุใช้
กินแล้วจะเป็นยังไง
กินแล้วเราตัวเราจะกลายเป็นแสง
เดี๋ยวลองทีมเดี๋ยวมันจะมีร่องให้เสียบอยู่ลูกนี่เดี๋ยวพ่อจะบอก นี่ไงเดี๋ยวไม่ใช่ นี่เห็นไหมเนี่ยดูข้างบนเนี่ย ต้องเสียบตามรูเอาดิเรา
เฮ้ยมันมีผลชาโดว์เลยอย่างเงี้ย
นี่
เออมีเหรอ
เอาจะบังสิมองไม่เห็น
อยากได้ผลเลยป่ะความจริงอ่ะ เพราะผลมิวสิกก็ได้
อ้าว
ทีมที่ขอให้ทีมได้ผลพระ
ใช่แนวตั้งโอเค
ขอให้ทีมได้ผลพระ ผลคิสเนะก็ได้ดีนะข้าอยากได้ผลโมจิอ่ะเนี่ยผลเนี้ย
ได้ผล
เนี่ยอยากได้ผลเนี้ย
โอเคดูสิครับจะได้ยังไงครับ
โมจิ ผลนิวผลโม
ผลกุมุ
จิ ผลมูจิ
กินแล้วจะเป็นยังไง
เราขอแล้ว ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวพี่จะแกะอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อแกะให้มา
โรเกน
ระวังบาดนิ้วนะ เดี๋ยวมาโชว์หน่อยซิใครได้อะไร
ที่ได้ผล
โม
ไอจี มันแปลกๆ
ลองทำพ่อแกะให้มาน้องทีมถือไว้
มันคือ
ถ่ายสิ
แบบมันต้องเป็นสีน้ำเงินอ่ะถึงจำได้ ผลม่วงสีม่วงสีม่วง
นี่อ่ะ
ม่วง เนี่ยสีตามันเนี่ยใช่ไหม สีตามันเนี่ย ใช่ เฮ้ยแต่มันก็ดูเท่นะ นี่ถ่ายให้ดูเลย ทีมขอดูหน่อยนี่ พี่จะกินก่อนนะ ทุกคนทีมกินผลโมจิเข้าไป
มาไหนดูสิ
ใครที่รู้จักบอกฟุตจะรู้ว่านี่คืออะไร นี่ผลที่เท่ที่สุดในเกม มันก็คือผล
ผลคิสุเนะ
เลิฟ พี่เราคิดว่าผลเลิฟมันแปลกๆ มันเหมือนมีเลือดติด แต่ทุกคนมาดูอันนี้กัน พ่ออันนี้มันจะหักอ่ะ
ครับ
ไปต่อกาวให้ได้ไหม
โอ้ยมันแตกของน้องธามเห็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยว่า น่าจะแบบ ไม่ได้ ใช่
บ๊ายบาย
นี่คือตัวของผม แสง มา กินแล้วช็อก ช็อกอะไรเลยจะตาย เฮ้ยสิขอดูหน่อยด้ามพามของพี่ไหม มันจะหักอ่ะ ติดกาวตาช้างเลย
โอเคพอแล้วบ๊ายบาย เจอที่บ้านนะครับบ๊ายบาย